สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นบอนสีนะคะที่ จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็ยัง มีใบนะคะ สวยสดงดงามเหมือนเดิมนะคะ ถึงจะเป็นบอนบ้านๆราคาถูกนะคะ ไม่ใช่บอนเทพนะคะ แต่ก็ยังคงความสวยนะคะ มาเป็นระยะเวลาหลายเดือนค่ะ ตั้งแต่ ฤดูฝนนะคะ ตอนนี้ก็ จะปลายเดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ ยังใบสวยอยู่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีเหนานะคะ ของพี่นานะคะ ช่องพี่นา เอ่อ ที่อยู่ภาคใต้นะคะ ที่อยู่ภูเก็ตเนาะ ก็มีหลายอย่างหลายชนิดนะคะ ปลูก ปะปนกันไปอะค่ะ ใน กระถางนะคะ ที่เราทำไว้ สองแถวค่ะ ก็ ดึงใบแก่ใบเหลืองออกแล้วนะคะ ก็จะเป็นสภาพนี้เนาะ ยังคงสวยงามอยู่ค่ะ ปลูกไว้พอได้ชื่นชมนะคะ ก็ชอบ บอนสีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาอัปเดตต้นมะเขือเทศสีดาด้วยนะคะ ที่ปลูกไว้ใน ถุงข้าวนะคะ ตอนนี้ก็ สูงยาวเลยไม้ที่เราทำหลักไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ออกดอกนะคะ ออกดอกนานแล้วค่ะ แต่ยังไม่เห็นผลเลยนะคะ ตอนนี้แตกกิ่งแตกแขนงออกมาเยอะแล้วค่ะ เป็นมะเขือเทศสีดานะคะ ที่ปลูกใน ถุงข้าวเนาะ ก็เลยจะดูต้นสูงนะคะ ถ้าปลูกลงดินก็จะไม่ได้สูงขนาดนี้อะค่ะ ต้นนี้นะคะเหมือนจะเป็นโรคเนาะ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ แต่ถ้า ใบเหลืองกว่านี้ยังไงเดี๋ยวจะถอนทิ้งนะคะ ตอนนี้เขาก็ออกดอกแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ต้นนี้นะคะ ก็จะเป็น มะเขือเทศ ลูกฟักทองนะคะ ก็มีต้นเดียวอะค่ะ ค่ะ วันนี้จะลดสังเคราะห์แสงให้บำรุงรากมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ให้ต้นเขียวสมบูรณ์ค่ะ หลังจากที่เขาออกดอกหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็ลูกไม่โตสักทีนะคะ ก็จะบำรุงด้วยสังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะ ใส่ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ต่อน้ำสิบลิตรค่ะ นี่ค่ะ ก็หลังจากที่รดสังเคราะห์แสงไป สี่ห้า วันนะคะ ก็เห็นลูกมะเขือเทศลูกเล็กๆแล้วนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ก็ติดดอกหลายวันยังไม่เห็นผลเห็นลูกสักทีนะคะ ตอนนี้ก็นี่ค่ะ เห็นมาเป็นลูกให้ชื่นใจแล้วนะคะ แล้วก็ทยอยติดดอกแล้วค่ะ มะเขือเทศสีดาที่เราปลูกไว้ในถุงข้าวนะคะ ก็ถอนไปสองต้นนะคะ เพราะว่าต้นเขาเหมือนจะไปต่อไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องถอนเนาะ นี่ อันนี้สภาพใบก็เริ่มแล้วนะคะ อันนี้วันนั้นทำช่อดอกหักนะคะ ก็เลยเหลือลูกเดียวเนาะ เพราะว่าพันสายลวดดำๆเนี่ยค่ะ โยงกิ่งไว้ไม่ให้เอ็นแล้วก็ล้มไปทางอื่นนะคะ ก็เลยทำช่อดอกเขาหักค่ะ ค่ะ วันนี้ก็อัปเดตมะเขือเทศไว้เพียงเท่านี้นะคะ เห็นลูกเล็กๆมาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ